สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2556 ครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเบรกคอมโบอีกครั้งนึงนะครับ ที่ 3 คนพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมวันนี้ผมมีเรื่องอื่นจะพูดนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ Perfume วงไอดอล3สาวของญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นเพลงแนว electropop แล้วก็น่าจะเป็นวงแนวนี้ที่ดังที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้นะ แล้วก็ยังดังไปทั่วโลกด้วยนะครับ มีการแสดงคอนเสิร์ตต่างประเทศ มีทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศไปแล้ว 2 ครั้ง เหตุผลที่วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อวานผมได้ไปดูนิทรรศการนี่ครับ Rhizomatiks inspired by Perfume ก็คือเป็นงานที่จัดแสดงเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เอามาใช้ในการแสดงของ Perfume ช่วงหลังๆนะครับ เมื่อวานที่ผมไปนะครับ พอดีมีการบรรยายของคุณมิกิโกะผู้ที่คิดท่าเต้นให้กับ Perfume ของคุณเซกิคาซากิคนที่เป็น video director ของ MV ของ Perfume แล้วก็คุณมาดาเบะไดโตะจากกลุ่ม Rhizomatiks ที่ช่วย Perfume จัดการด้านเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ การแสดงของ Perfume นะครับนอกจากดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์แล้วการร้องการเต้นของ 3 คนที่เป็นเอกลักษณ์แล้วแล้วก็จะมีการแสดงอย่างมิวสิกวิดีโอหรือว่าคอนเสิร์ตนะครับที่ใช้ Visual Effect อะไรเยอะมากมายนะครับและล่าสุดคือการแสดงที่ Cannes Lions International Festival of Creativity เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งกลุ่ม Perfume ก็ได้ไปแสดงแล้วสุดยอดมากจริงๆ ลองไปดูได้ผมใส่ลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่างนะครับ กลุ่ม Rhizomatiks เนี่ยครับก็ได้จัดการแสดงเหล่านี้ โดยเฉพาะส่วนเทคโนโลยี โดยเฉพาะส่วนที่จัดการแสงให้เข้ากับทำนองเพลงแล้วก็ท่าเต้นนะครับเพราะกลุ่มนี้มักจะใช้ 3D sensor อย่างแสงอินฟราเรดหรือว่าเซนเซอร์ด้วย visible light อย่าง Kinect อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจับว่า แต่ละคนอยู่ตรงไหน แล้วก็มีรูปร่างท่าทางยังไงนะครับแล้วก็ เคลื่อนไหวยังไง แล้วก็จับข้อมูลตรงนั้นแบบ real time แล้วก็ project แสงหรือว่าภาพลงไปบนที่ 3 ตัวนั้นอยู่พร้อมกับเต้นแบบ real time เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสุดยอดมาก ฟังดูอาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเกิดได้มีข้อมูลจาก 3D sensor แล้วก็โปรแกรมว่าจะให้ตรงไหนเป็นแสงยังไงเนี่ย ก็น่าจะทำได้ไม่ยากละมั้ง แต่ผมว่าจุดที่น่าสนใจคือว่าการเอาเทคโนโลยีพวกนี้นะครับมาเข้าร่วมกับการแสดง แล้วก็ไอเดียในการนำเทคโนโลยีมาใช้กับการแสดงพวกนี้ผมว่าสุดยอดมากเลยจริงๆนะครับ นอกจากการแสดงของ Perfume อย่างคอนเสิร์ตหรือว่าการแสดงที่คานส์อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ทางเว็บไซต์ของกลุ่ม Perfume เองเนี่ยก็มีเปิดข้อมูล 3D sensor ของทั้ง 3 คนที่เต้นเพลงหนึ่งนะครับ ให้คนทั่วไปดาวน์โหลด แล้วก็สามารถเอาไปสร้างวิดีโอกันขึ้นมาเองได้นะครับ ลอง search ด้วยคำว่า Perfume Dev นะครับทาง YouTube หรือว่าใครอยากได้ข้อมูลก็ไปหาดูได้ที่ GitHub นะครับ Perfume Dev ลองหาได้นะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Perfume เองที่ perfumeglobal.com นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างด้วย ลองเข้าไปดูแล้วกันใครสนใจนะครับว่าPP125วันนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจลองไปหาวิดีโอท่าเต้นสวยๆของ Perfume ดูได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่กับ Vlog PP125 ได้วันอังคารหรือวันพุธกับมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกียรติและวันอาทิตย์หน้ากับผมครับแล้วเจอกันครับ